หารนั่น
ครับวันนี้หลวงปู่นำทุกท่านเข้ามาร่วมงานบุญ
ก็
กับ
ปัจจัยการทำไทยธรรมต่างๆที่เขาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้หลวงพ่อบุญมีและหลวงพ่อประสิทธิ์
ทางวัด ศรีดอนมูล ทุ่งฮ้าง ตำบลทุ่งผึ้งอำเภอเจ้าจังหวัดลำปางซึ่งมีวันนี้มีงานบุญ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุและงาน
ซึ่งพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งสองรูปเป็นพระสงฆ์ที่มีบุญมีคุณต่อวัดวาแห่งนี้
ฉลอง ฉลองพระธาตุฉลองพระธาตุฉลองพระอุโบสถ
เป็นเป็นคนก่อสร้างและก็พัฒนาพื้นฐานมาให้เขาได้ต่อยอด
ครับขออนุโมทนาสาธุครับทุกคนทุกท่านได้รับชมมานะครับ ครับ
วันนี้พระพระครูของเราได้ออกมา
วันนี้ก็ อ่า
รับการถวายและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
มีงานบุญเนาะเดี๋ยวพาทุกท่านได้ชมชมงาน
เสร็จแล้วก็จะเริ่มพิธี
งานบุญวันนี้มีคณะสัตยาญาติธรรม
ทางศาสนาภายในเหมือนกับติดต่ออาจารย์บานเสนครับ
เข้ามาร่วมบุญกัน อยู่เรื่อยๆเนาะ
ผอธงชัยคำมาได้เตรียมการไว้กำเดียวเปิดคงจะได้ประชาสัมพันธ์บอกว่าทางในวิหารจะได้เริ่มพิธีแล้วเนอะ
ครับ
คณะที่ในวิหารเริ่มพิธีแล้วเขาก็จะข้างนอกเขาก็จะมีการแห่ครัวตาลนะครับตามบ้านตามจอง เข้าสู่วัดสู่วาไปพร้อมๆกัน เพื่อว่า หลังจากนั้นนะครับ เอาอาเชิญแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมรับประทานอาหารที่อาคารอเนกประสงค์พร้อมกับเขาจะมีการเปิดกิจกรรมภาคบันเทิงมีดนตรีรำวงร่วมสมัยนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง เป็นว่าวันนี้มีกินมีตานนะครับตามด้วยกินด้วยกินด้วยตานด้วยนะครับ เป็นธรรมดานะครับ เขาก็ได้เกิดกันขึ้นกันสร้างมีความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้าเอาเลย
ก็เป็นอันเสร็จพิธี
หายครับที่ได้ขอความร่วม
ขอบุญกุศลแห่งการสรงน้ำพระธาตุของท่านในครั้งนี้ จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว จงแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง และจงประสบแต่ความสุขความเจริญประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ
นางยิ้มแย้มแจ่มใส
ขอ ครับเชิญเข้ามาตั้งในบริหารนะครับ เดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีแล้วครับ ถ้าอยากไหวก็แบบอ่า คือเจ้า
ครับขอในส่งผลบุญทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำข้ามช่วยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้รับความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเถิด
ใครว่างให้ดูนะครับ เดินมาหากันมาให้ดู หลังจากนั้นนะครับ
ครับ
ท่านมัคคทายกนะครับ
ด้านขวามือนี่คือพระอาจารย์ยอด
ก็จะทำพิธีขึ้นขันห้า
ตอนนี้คือตรงกลางคือพระอาจารย์วิรัต ด้านนั้นคือ
แล้วก็จะมีการ
นานสายัน โชเฟอร์ประจำวัด
เทศนานะครับ กัน
ครับขออนุโมทนาสาธุครับวันนี้ได้มาทำบุญร่วมกันครับ
แล้ว มคทายกก็จะทำพิธีกล่าวคำถวายกล่าว
สาธุสาธุ ครับดูงานบุญก็จะม
นะครับที่มาร่วมทำบุญ
ี แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจำหน่ายกันนะ
ในการทำบุญในวันนี้ขอยกเอาลายหมายเอาจืดโดยก็เป็นสิ่งที่ดียิ่งนะครับแต่ถ้าว่าท่านก็ต้องการจะยกเอาลายหมายเอาจืดท่านจะจะจ้องใส่หัวครับใจเลยก็ได้นะครับ
อืม เกาลักอันนี้คือเกาลัก เกาลักกวนเกาลัก
อัธยาศัย
ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ย แมลงทอดไข่นกกระทา มีโดนัท แม่ค้ามาจากไหนคะ
ค่ะผาช่อค่ะ
ผาช่อแม่ค้าผาช่อ ผาช่อ ด้านนี้ก็มีลูกชิ้นลูกชิ้นไม้ละสิบบาทสิบบาท
เป็นไฟด้วยค่ะ
ด้านนี้ก็มีของใช้เป็นกระเป๋า กระเป๋าสะพายของใช้ ของประดับกิฟต์ช็อปนะ ครับ ตอนนี้เป็นของ มีแว่นตา มีของ ของเล่นของเด็กๆ มีเครื่องดื่ม ชาเขียว นมเย็น ฟิล์มกระจกติดฟิล์มโทรศัพท์
หาเลยนี่